สอนทำปกคลิป YouTube รูปแบบการ์ตูนที่เราสามารถเอาหน้าของเราครับใส่ลงไปในตัวการ์ตูนได้ มีวิธีการทำอย่างไรครับ เดี๋ยวพี่น้องไปลุยกันได้เลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรร ปั้น YouTube เดี๋ยวเราไปลุยกันได้เลยนะครับพี่น้องก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าที่ผมทำออกมาเนี่ยผมใช้เจ้าตัว ChatGPT เวอร์ชัน4 นะครับผมแล้วก็ใช้เจ้าตัว Art Guru นะครับนะซึ่งถ้าใครจะใช้เจ้าตัวเวอร์ชัน4 นะครับมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะผมก็เลยหาทางแก้นะครับโดยใช้แอปอื่นช่วยที่สามารถทำรูปด้วย AI ได้ ซึ่งก็คือเจ้าตัว Bing Image Creator นั่นเองตรงนี้นะครับผมนะซึ่ง มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือว่าเจ้าตัว Bing เนี่ยที่ทำรูปออกมาณตอนนี้นะครับเดือนธันวาคม 2566 เนี่ย มันสามารถทำรูปออกมาที่มีสัดส่วนที่1ต่อ1นะครับซึ่งมันก็จะไม่ตรงกับหน้าปกของ YouTube นะที่เป็น 16:9 นะครับแล้วผมก็พยายามที่จะหาแอปอะไรก็ได้ที่มันฟรีนะครับที่จะสามารถที่จะ แปลงขนาดนะครับให้รูปของเราเนี่ยให้เป็น 16:9 ให้ได้นะครับโดยใช้วิธีการก็คือใช้ AI ช่วยในการขยายรูปออกมานะครับซึ่งผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพยายามหาแล้ว แอปส่วนใหญ่มันก็จะต้องเสียเงินนะครับผมนะแล้วผมก็จะใช้เจ้าตัว Canva นะ เป็นฟังก์ชันเจ้าตัวขยายรูปหรือ expand รูปออกมาให้มันเป็น 16:9 แต่อันนี้จะต้องเสียเงินนะครับผมนะเพราะว่าผมหาแอปอื่นที่ขยายขนาดรูปออกมาแล้วมันทำออกมาแล้วเนี่ยโดยไม่เสียเงินยังหาไม่ได้นะตอนนี้นะครับผมนะเมื่อเราได้เจ้าตัวรูปการ์ตูนมาแล้วนะครับผมนะเราก็จะใส่เข้าไปใน AI ชื่อว่า Art Guru นั่นเองนะครับ นะโดยที่พี่น้องท่านไหนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับก็สามารถทำได้วันละ1รูปนะแล้วก็จะมีลายน้ำติดอยู่ในนั้นด้วยนะครับส่วนตัวผมสมัครสมาชิกไปแล้วก็จะได้ มีเครดิตแล้วแต่ว่าจะทำได้จำนวนเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีลายน้ำติดนั่นเอง นะตรงนี้นะครับเข้ามาที่แอป Bing แล้วนะครับผมนะแล้วก็ที่มุมล่างขวาตรงนี้นะครับมุมล่างขวานะมันก็จะมีคำว่าแอปอยู่ ก็ให้พี่น้องนะครับกดคำว่าแอปลงไปได้เลยนะครับมุมล่างขวานะ นี่นะครับผม กดเข้าไปแล้วนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จะมาที่ตรงนี้นั่นเองครับด้านล่างนะครับผมมีคำว่า Image Creator อยู่นะครับเราก็กดเข้าไปที่เจ้าตัว Image Creator ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยแหละครับผมเราก็จะสร้างรูปขึ้นมานะครับโดยพี่น้องเนี่ยก็สามารถที่จะเอาคำสั่งหรือที่เขาเรียกว่า prompt เนี่ย ตามผมได้เลยนะครับซึ่งข้อดีของ Bing แล้วก็ ChatGPT เวอร์ชัน4เนี่ยก็คือว่าเราสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนอยากจะได้รูปสไตล์ผมก็จำคำศัพท์หรือคำสั่งของผมไปได้เลยนะ ยกตัวอย่างเช่นครับผมเนี่ยครับก็อยากจะได้รูปนะครับผมผมก็จะพิมพ์คำว่า ผมอยากได้รูปเด็กผู้ชายนะผมก็พิมพ์คำว่ารูปเด็กผู้ชาย นะครับผมรูปเด็กผู้ชาย ยืนคู่กับสุนัข ยืนคู่กับสุนัขนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็ยังมีอีกนิดนึงนะครับพี่น้องถ้าอยากจะได้รูปสไตล์ผมนะครับที่เป็นสไตล์การ์ตูนแบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ pop art นั่นเองนะครับผม นะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็พิมพ์คำว่า pop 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 แล้วก็ art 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 แล้วก็พิมพ์คำว่าสไตล์ลงไปด้วยนะครับผม นะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้คือเจ้าตัว Bing นะครับเราก็มีเครดิตให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับอยู่ที่15เครดิตนะครับตรงนี้นะ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น15รูปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะเพราะว่าใช้ไม่เคยถึงเลยนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้นะพี่น้องลองไปใช้ดูก่อนนะเสร็จแล้วกดสร้างเลยนะครับเพิ่ม อ้าวเห็นไหมครับผมได้แล้วครับผมนี่แหละครับพี่น้องที่ผมบอกนะว่าพี่น้องเนี่ย ถ้าอยากได้รูปสไตล์ผมก็อย่าลืมคำว่า Pop Art Style ลงไปนะตรงนี้นะเห็นไหมตรงนี้ Pop Art Style ด้วยนะ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้พี่น้องชอบรูปไหนครับผมส่วนตัวผมชอบรูปแรกนะเพราะว่าคล้ายๆกับคุณน้องผมเลยนะรูปนี้นะครับผม ชอบรูปนี้ก็กดเข้าไปเลยครับผมบึ้ม เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นภาพขนาด1:1อย่างที่ผมบอกนะ เราไม่สามารถทำเป็น 16:9 ได้ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับผมทำการกดจุด3จุดเลยตรงนี้ ปึ๊บเข้าไป นะครับแล้วก็เลือกคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมตรงนี้นะกดจุด3จุดเลยปึ๊บ นะครับแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปที่เจ้าตัว Canva กันนะครับพี่น้อง มาดูกันเลยนะครับผมอันนี้ผมมาที่ Canva แล้วนะ เพื่อที่ว่าจะทำให้มันเป็นภาพ 16:9 นะครับมาที่ Canva แล้วนะครับผมเราก็เลือกไปที่คำว่า Presentation ตรงนี้นะครับ นะครับผม Presentation นะ เสร็จแล้วเราเลือก 16:9 นะครับ เพราะว่าเราต้องการขนาดที่เป็นหน้าปก YouTube ก็คือ 16:9 นั่นเองนะครับผมปึ้ม ตัวนี้พี่น้องตามทันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ท่านไหนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก Canva นะครับ จะใช้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะ แต่ก็ทักมาหาผมได้นะครับนะที่ Line นะ @เสก YouTube เดี๋ยวผมก็จะ ทำการขยายขนาดภาพให้นะ เดี๋ยวส่งรูปให้ผมได้นะครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้รอ Canva โหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ หน้าจอเปล่าๆตรงนี้นะครับใน Canva กดเข้าไปเลยนะครับปึ้ม นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเลือกรูปที่เราได้จากเมื่อกี้นี้ จากเจ้าตัว Microsoft Bing นั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็ให้เราไปที่ด้านล่างสุดเลยนะครับ นะครับไปที่ด้านล่างสุดนะ มันจะมีคำว่าเจ้าตัวอัปโหลดอยู่นะครับผมปุ๊บนี่นะครับ ด้านล่างสุดนะครับ มีคำว่าอัปโหลดอยู่ปุ๊บกดอัปโหลดนะครับ กดอัปโหลดนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปที่คำว่าอัปโหลดไฟล์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ นี่รูปภาพทั้งหมดที่ผมทำมาจากเจ้าตัว ChatGPT เวอร์ชัน4 นะ ซึ่งมันก็จะเชื่อมกับ AI ที่ชื่อว่า Dolly นั่นเองนะครับผมนะโอเคครับ อัปโหลดไฟล์ แล้วเราก็ไปเลือกเจ้าตัวหมาน้อยของเราเลยตรงนี้นะครับผมบึ้ม โอเคนะครับผม เสร็จแล้วรออัปโหลดสักครู่นะครับผม แล้วเราก็เลือกเจ้าตัวหมาน้อยตัวนี้เข้าไปใน Canva เลยครับ นะครับผมปึ๊บ มาแล้วครับ จิ้มเข้าไปเลยนะปึ้ม โอเคครับผม ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการขยายขนาดไปก่อนนะครับผมให้มันเต็มจอแบบนี้ก่อนนะ โอเคนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยให้เรานะครับมากดที่ด้านล่างนะครับ ในส่วนของ Canva นะ มันจะมีคำว่า Effect อยู่ด้านล่างEffect กด Effect ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมนี่มันก็จะขึ้นมานี้แล้วนะครับผมนี่แหละครับที่ผมต้องการคือตัวนี้นะครับคำว่า Magic Expand เห็นไหมครับว่ามันมีมงกุฎอยู่นะ ซึ่งมีมงกุฎก็คือจะต้องเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับณตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ปีละ 1,850 บาทนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนอยากจะสมัครสมาชิก ผมก็มีลิงก์อยู่ด้านล่าง พี่น้องก็สามารถกดไปสมัครสมาชิกจากลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม นะ นะครับ กดที่ Magic Expand นะครับผมบึ้ม โอเคครับผม ตรงนี้นะครับให้เราเลือกคำว่าทั้งหน้านะ ก็คืออยากจะขยายขนาดภาพนี้ให้มันเต็มจอทั้งหน้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้คำว่าทั้งหน้าเลยนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับผม กดทั้งหน้านะ แล้วเราก็กดว่า คำว่า Magic Expand นั่นเองนั่นแน่นะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับผมเราก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวทางระบบ AI เนี่ยแหละนะครับเขาก็จะสร้างรูปขึ้นมาทั้งหมด 4 รูปนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะใช้รูปไหนดีนะครับ ซึ่งผมก็บอกตรงๆเลยนะครับว่าโอ้โหโอ้เป็นไงครับผม ทำออกมาได้เนียนกริบเลยนะครับผมนะด้านล่างมีเลือกมีรูปนะให้เราเลือกอีก 4 รูปนะครับผมอันนี้รูปแรกนะ อันนี้รูป2โอ้ดีทุกรูปเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาอันนี้รูป3อันนี้รูป4รูป4มีคนมาจากไหนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมเอารูป1ดีกว่านะครับมันก็ดูดีนะตรงนี้ โอเคนะครับผมเอารูป1นะตรงนี้แล้วเราก็กดคำว่าเสร็จแล้วนะครับนี่ ได้รูปออกมาแล้วนะครับซึ่งตัวนี้นะครับพี่น้องก็สามารถที่จะใส่ตัวหนังสือหรือข้อความลงไปก่อนได้นะครับ นะทำการตกแต่งรูปภาพหน้าปกคลิป YouTube ให้เสร็จก่อนเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับ เราค่อยไปใส่หน้าของเรา แทนที่หน้าของเด็กน้อยคนนี้นะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะไม่ใส่ตัวหนังสือเลยนะเดี๋ยวผมจะลุยในขั้นตอนต่อไปเลยนะก็คือเอาหน้าเราไปแทนที่หน้าของเด็กน้อยท่านนี้นะครับผมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านไหนอยากจะใส่เจ้าตัวข้อความก็ใส่ก่อนให้เสร็จไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับกดด้านบนหัวลูกศรขึ้นครับจะทำการส่งออกไฟล์ออกมานะครับตรงนี้ก็กดที่ดาวน์โหลดเลยครับให้เป็นไฟล์ JPEG ธรรมดานี่แหละ นะครับตรงนี้นะกดเลยปุ๊บ ก็จะเป็น JPEG แล้วก็เราก็เลือกคุณภาพ อันนี้ถ้าเป็นสมาชิกก็จะเลือกได้ชัดสุดเลย100นะครับผม แล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับผมปุ๊บ เสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะไปที่เจ้าตัว Art Guru นั่นเองนะครับ นี่แหละครับผมรูปที่เราได้เห็นไหมครับก็เป็นขนาด 16:9 ตามขนาดของหน้าปกของ YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับผมเราไปที่ Art Guru เลย นะครับ ตรงไปตรงมาเลยนะ artguru.ai นะครับ ในส่วนของ Face Swap นั่นเองนะครับผม artguru.ai นะ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับผมให้เราใส่ที่2ตำแหน่งครับผมตำแหน่งแรกก็คือเป็นตำแหน่งรูปภาพที่เราเนี่ยเตรียมเอาไว้จากเมื่อกี้นี้นั่นเองกดปุ่มบวกนะครับ ปึ๊บ นะครับผมรูปภาพที่เราเตรียมไว้จากเมื่อกี้นี้ก็คือรูปนี้นั่นเองนะครับนี่นะที่เป็นแนวนอนเรียบร้อยแล้ว กดเสร็จสิ้นเลยนะครับผมปึ๊บ ทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับผม โอเคครับรูปภาพมาแล้วครับตรงนี้ปึ๊บ เราก็กดตัวนี้1ครั้งนะครับผมบอกระบบว่าเราจะเอารูปนี้นั่นแหละ นะครับ ต่อมานะครับผมนี่ ต่อมาก็คือให้เราเนี่ย เตรียมนะครับผมรูปแบบนี้นะผมเปิดให้ดูก่อนดีกว่า นะครับก็คือรูปที่เป็นหน้าของเรานั่นเองนะครับให้พี่น้องเนี่ยถ่ายรูปหน้าของเรามาเป็นแบบนี้นะเต็มๆเลยโอ้โหตกใจเลยครับเนี่ยเต็มๆแบบนี้สักหนึ่งรูปนะครับเวลาที่แทนที่หน้าเนี่ยก็จะได้ชัดเจนมีรายละเอียดที่ตรงกับหน้าเรามากยิ่งขึ้นนะถ่ายหน้าเราแบบใหญ่ๆอย่างนี้เอาไว้ในมือถือของเราก่อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็กดคำว่า add face นั่นเองนะครับผมกดบวกเลยนะปึ๊บ แล้วก็ใส่หน้าของเราลงไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะ ปึ๊บ นะครับตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอา หน้าของเราไปแทนที่หน้าของรูปเด็กคนนี้นะครับโดยระบบก็จะจัดการให้เองเลยโดยแบบอัตโนมัตินะครับตรงนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเรากด generate ไปก่อนนะเดี๋ยวระบบจะแจ้งให้เราว่าให้เราทำอะไรต่อไปนะครับผมกด generate ได้เลยนะครับตรงนี้ปึ๊บ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่สมัครสมาชิกนะครับผมเห็นไหมครับว่าจะต้องรอคิวนานเลยนะครับพอดีตอนนี้ผมยังไม่ได้ล็อกอินเจ้าตัวสมาชิกของผมนะ ผมก็เลย อาจจะรอนานนิดนึงแต่ว่าที่ผมไม่ได้ล็อกอินให้เห็นก็เพราะว่าจะให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าขั้นตอนจริงๆเป็นอย่างไรนะครับผม อ้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหมครับโอ้โห ลองกดตัวนี้ลองเข้าไปดูก่อนนะครับเป็นอย่างไรนะ เป็นไงครับเนียนกริบไปเลยนะครับผมนะตรงนี้โอ้แจ๋วเลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือกดดาวน์โหลดนะครับผม เมื่อกดดาวน์โหลดแล้วนะครับถ้าระบบบอกว่าให้เราทำการล็อกอินด้วย Gmail หรืออะไรก็ตามแต่เราก็กดล็อกอินไปได้เลยนะครับนะตรงนี้นะพอดีผมเคยสมัครสมาชิกไว้แล้วระบบไม่ได้ถามอะไรเลย นะครับผมตรงนี้นะถ้าระบบถามว่าให้ล็อกอินด้วยอะไรด้วย Gmail Google พี่น้องก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยแล้วก็จะสามารถโหลดได้1ครั้ง1รูปต่อ1วันนั่นเองนะครับผมอ้าวเดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่านะครับนี่เห็นไหมครับผมถูกต้องแล้วเมื่อกี้ผมเลือกรูปถูกแล้ว 16:9 เห็นไหมครับว่าชัดเจนเลยนะครับเป็นรูปผมนี่เห็นไหมครับผมนะแล้วก็ถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกครับผมก็จะมีลายน้ำคำว่า Art Guru อยู่มุมด้านขวาตรงนี้พี่น้องเห็นไหมครับผม นะเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้หน้าปก YouTube นะครับสไตล์การ์ตูนสวยๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะแล้วก็พี่น้องท่านไหนนะครับหนึ่งก็คือว่า ทำจาก Bing ออกมาแล้วแต่ว่าขยายขนาดไม่ได้อย่างไรนะครับณตอนนี้เนี่ยผมยังหาแอปฟรีที่ขยายขนาดไม่ได้เลยนะส่วนใหญ่จะเสียเงินทั้งนั้นเลยนะครับก็ติดต่อทักมาหาผมที่ Line @เสก YouTube ได้นะครับ นะหรือว่า2ก็คือว่า ถ้าพี่น้องเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะทำผิดแล้วอะไรไปอย่างไร แล้วก็อยากจะได้รูปใหม่ๆ แต่ว่ามันเต็มโควต้าแล้วก็ลองทักมาหาผมที่ไลน์ได้นะพอดีผมซื้อสมาชิกไว้รายปีแล้วล่ะนะครับก็สามารถทำได้หลายรูปพอสมควรเลยก็ทักมาหาผมได้ นะครับเดี๋ยวผมก็จะสามารถช่วยเหลือกันได้ นะครับผมโอเคนะครับนะตรงนี้ครับพี่น้องท่านไหนมีคำถามอย่างไรนะครับผมนะในการทำหน้าปกคลิป YouTube อย่างไรก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะผมก็จะตอบคำถามให้นะแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่อยากจะใช้ Canva แบบจริงจังก็สมัครสมาชิกได้นะอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมอันนี้เป็นลิงก์ Affiliate ของผมเองนะผมบอกตรงๆเลยก็สามารถคลิกไปสมัครได้นะครับเป็นลิงก์ Affiliate ของผมเองนะครับผมนะยังไงแล้วเนี่ยเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับลงมือ เฮ็ด